สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศินิภา ศรีเงินยวง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 15 มีนาคม ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันที่ 21 มีนาคม 2565 นายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียน Back to School เพื่อนำไปสนับสนุนการศึกษาของเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส โดยมีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทองเข้าร่วมโครงการบริเวณหน้าศูนย์ดำรงธรรม วันที่ 22 มีนาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ได้จัดอบรมโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้แรงงานเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพ และมีความเข้าใจด้านการดูแลสุขภาพอนามัย วินัยการออม ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ บริษัททวีทรัพย์ จิวแจ๊เฮง จำกัด ในวันเดียวกัน นางพรรัตน์ บัวสาย เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมประชุมกลุ่มย่อยเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพิจารณาทบทวนอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ซึ่งมีตัวแทนฝ่ายภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดอ่างทอง ณ ห้องประชุมแรงงานจังหวัดอ่างทอง วันที่ 23 มีนาคม 2565 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในการประชุมสำนักงานประจำเดือนมีนาคม โดยมีวาระการประชุมที่สำคัญคือ ติดตามผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ผลการดำเนินงานของสำนักงาน ตัวชี้วัดร่วมของผู้บริหาร การดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน สถานการณ์ด้านแรงงานที่สำคัญในจังหวัดอ่างทอง และพิจารณาแผนการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม 2565 ในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัดครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอ่างทอง โดยมีวาระการประชุมที่สำคัญคือ แนวทางและขั้นตอนการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพ แนวทางการจัดทำแผนพัฒนากำลังคน การคัดเลือกอุตสาหกรรมที่สำคัญของจังหวัดสำหรับการจัดทำแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดอ่างทอง เดียวกัน นางสาวเดือนเพ็ญ รัตนสันตยากุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ในฐานะพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือกับผู้แทนบริษัท เบอร์ล่า คาร์บอน ไทยแลนด์ จำกัด มหาชน ที่ 24 มีนาคม 2565 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด เข้าร่วมประชุมเพื่อรับมอบนโยบายการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัด ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอ่างทอง โดยมีวาระการประชุมที่สำคัญคือ ร่างคำสั่งคณะกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพแห่งชาติ วันเดียวกัน นางสาวเดือนเพ็ญ รัตนสันตยากุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด ประจำเดือนมีนาคม ณ ห้องประชุมวิเศษชัยชาญ เพื่อรายงานผลความก้าวหน้า สรุปผลการดำเนินงานของส่วนราชการ และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ของส่วนราชการ ในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ในวิธีการและขั้นตอนการขอรับใบอนุญาตทำงาน และเอกสารประจำตัวสำคัญของคนต่างด้าว เพื่อสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง วันที่ 25 มีนาคม 2565 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ครั้งที่ 3 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงาน ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ซึ่งมีวาระการประชุมที่สำคัญดังนี้ ผลการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด การบูรณาการการทำงานร่วมกันกับหน่วยงาน ผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ การดำเนินโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง สุดท้ายนี้สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook YouTube ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ